ใช่ครับ อายุเป็นคนจัดการงานแต่งของพี่หนูดาวทั้งหมด
ถึงแล้วเหรอคะได้เดี๋ยวเจอกันนะคะ คุณคะ ตัวดีขยับขึ้นนิดนึงได้ไหมคะ อีกนิดค่ะ ตรงหัวของดีค่ะไปทางซ้ายนิดนึงค่ะ คุณคะ ช่วยหันมาหน่อยได้ไหมคะ
หนูดาวคะ พอดีรถติดอะค่ะพี่เลยมาช้า
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นไงบ้างคะดูงานทั่วหรือยัง
คุณพิมพ์คุณท็อปทราบไหมคะ ว่าวายุอยู่ที่ไหน พี่อยากเจอเขาอะแต่ติดต่อไม่ได้เลยอะ
พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตั้งแต่เสร็จงานอายุมันก็หายหัวไปเลย แถมยังปิดโทรศัพท์ด้วย
เฝ้าคอยดูมานานเฝ้าคอยตามทุกทางหวังว่าสักวันตัวฉันนั้นจะอ่านความรักที่เธอมีให้กันได้กระจ่างสักที บางครั้งที่มันฝันบางครั้งกลับเงียบงัน จนฉันนั้นก็หวั่นไม่สามารถจะตอบว่าในวันนี้ฉันควรพอ แค่นี้หรือไปต่อ
BugabooInter